มาหรือว่ายังไง
อ๋อก็เป็นเป็นแผนที่เราแผนวางแผนกันไว้อยู่แล้วครับ แล้วก็พอดีไป ผมก็เลยมีหน้าที่ต้องเอารถไปเข้าฉากครับของงานแต่งแม่แอนครับ
อ่า
แต่ว่ารถมัน
ไม่รักดี
ดื้อครับ มันดื้อนิดนึงครับ
อ่า
ครับ
อยู่ๆมันก็ดับเหรอคะ
มันก็ดับอยู่กลางทางด่วนครับก็พยายามเอ่อสตาร์ทเขาอะไรเงี้ยครับแล้วสักพักเหมือนเขา เขาตื่นครับเขากลับมา
อ๋อตอนแรกเขาใจเย็นอยู่
เขาหลับไปเลยครับเขาหลับไปเลย ผมก็เลยพยายามปลุกเขาปลุกคุยกับเขามานะลูกงานแต่งแม่แอนลูกอย่าเสียหน้านะลูก
เออ
อ่าผมก็สตาร์ทไม่ติด
โม moment
อ่า
ย้อนย้อนกลับไปย้อนกลับไปนั่นคือแม่แอน request มาว่าอยากให้มันอยู่ในซีนนั้นหรือว่าโอ้บอกว่าถ้ามันมีอันนี้เข้าไปมันจะดูแบบ
สมบูรณ์อะไร
ก็ช่วยกันด้วยครับ ก็อยากจะเอาไปให้แม่แอนด้วยครับ แล้วก็แม่แอนก็ชอบคันนี้อะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วก่อนหน้านั้นมีการ test สตาร์ทกันไหมว่ามันติดไม่ติดก่อนถึงวันงาน
test ทุกวันติดทุกวัน แต่มันมาหลับวันนี้
เออ
แต่มันก็กลับมาครับ
อ่า
ก็โชคดีครับที่เขาหายงอนแล้วเขาก็ผมก็พาเขาไปได้ครับ
อ่า
moment ตอนแรกตกใจไหมพี่โอที่แบบว่า
ตกใจมากครับเพราะว่าอยู่กลางทางด่วน คนเต็มไปหมดเลย
อ่าแล้วมันเปิดประทุนด้วย
เปิดประทุนด้วยครับ
เราสองคนเรากับสองคนยังไงบ้างมันเลิกลากเลย
ตอนแรกผมอยู่คนเดียวครับ น้องจันจิไม่อยู่ครับ
อ่า
ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ พยายามคุยกับเขานะครับ ดูเช็คอะไรเขาเขามีอะไรรั่วไหมอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่ามีเข้าฉากทันใช่ไหมคะเข้าแบบเข้าสี่
ทันครับทันครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ขับอยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นโอ้รู้สึกยังไงบ้างพอมันเสียมันเลิกลากยังไงด้วยความที่เรารักรถเราก็รัก
มันเป็นเรื่องปกติของโอ้ยแล้วครับ การที่เขารถรถเก่าเขางอนหรือว่าเขาเสียอะไรเงี้ยครับ ก็หาวิธีแก้ครับ ถ้าถ้าไม่ได้จริงๆผมก็เตรียมรถสไลด์ไปแล้วสไลด์ไปที่งานเลย
เออ เออทำไมเราถึงตัดสินใจขับไปพี่โอทำไมเราแบบว่าไม่เอาใส่หลังรถสไลด์ไปอะไรอย่างนี้
เอาเราตัวจริงอะเราต้องขับสิ
เออ เออ
เราสไลด์ไม่ได้
เออ
ก็แต่เกือบสไลด์แล้ว ครับ
แต่ทันเนาะ
ใช่ครับทันครับ
มันมันแล้วพอมันสตาร์ทติดครั้งนึงเพราะอะไรหรือว่าเหมือนสักพักนึงค่อยมันขึ้นเอง
อืมไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เขาเป็นอะไรครับ
มันเลิกลากมันทุกความที่เราเป็นมาริโอนะแล้วเราเสียงทางด่วนมันมีแค่ในละครนะที่ไม่มี
ครับผมก็ ในชีวิตจริงมันเยอะกว่าในละครอีกครับแล้วมันเป็นอยู่ทุกมุมเมืองเลยครับครับ
เออ
อืม แล้วตอนนั้นพี่พี่จันจิก็ได้เดินทางมาหา
เดินทางมาหาซื้อกาแฟมาให้ครับ
อืม
แล้วก็นั่งนั่งนั่งในกำลังใจให้ด้วยกันเหรอ
ใช่ครับก็นั่งเอ่อใจร่มๆนะอะไรเงี้ย
แต่แดดมันร้อนนะ
แดดร้อนครับ
จริงๆมันมี moment เคยไหมที่ให้จันจิมาช่วยเข็นมันเคยมีใช่ไหม
มีครับมีครับ
เออ
เขาก็พร้อมเนาะเขาก็พร้อม
ครั้งครั้งนี้
เออ
ตลอดเวลาพร้อมเข็น
เขาได้เข็นไหมคะ
ครั้งนี้เขาไม่ได้เข็นนะครับ
ตลอดเวลา
โอ้ยเสียดาย
ครับผมเดี๋ยวเสียชื่อ
ไม่ได้เห็น
คือตาติดตาติด
เออ
บางคนก็แอบแซวไปว่าอุ้ยเอ็นดูจันจิอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องแบบ เข็นรถอย่างเงี้ยไปตากแดดเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
สงสารน้อง
สงสารครับบางทีแต่ผมก็สงสารตัวเองด้วย แล้วก็สงสารคนรอบข้างด้วยครับผมแต่ก็คือเราใจเรารักไงครับ
รู้สึกดีแค่ไหนคะที่พี่จันจิพร้อมที่จะรู้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
คือบางทีก็ไม่อยากให้เขามาเจออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าบางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ มัน
แต่ชุดที่ไปร่วมงานมันดูไม่เอื้อกับอยู่บนทางด่วนทั้งคู่เลยนะ
โอ้โหครับ มันมันเต็มที่เลยครับใส่สูทอะไรเงี้ยครับ
เอ มันใช้เวลานานนะคุณทางด่วนที่กว่ามันจะติดล่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้
ครับ
โห คือตอนนั้นมีแผนสำรองเนาะ
ก็ร้อนอย่างนั้นนะ
ตอนนั้นมีคนแถวแถวทางด่วนครับน่ารักมากเขาก็เดินมาแบบ เข็นกระตุกได้ไหมพี่ผมบอกกระตุกไม่ได้
อ่า
เขาก็เลยเอากล่องมาเขียนว่ารถเสียอะไรเงี้ยมาวางไว้บนหลังรถให้โออะไรเงี้ยน่ารักมากใช่ครับ
เพื่อ save ให้เรานู่นนี่นั่น
น่ารักมากครับ
มีแต่คนไทยเนาะพี่เนาะ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ใต้ทางด่วนตรงนั้นด้วยนะครับ
เออแต่
ถ้าไม่ได้พี่จะเสร็จเลย
ยืนยันว่าเราก็ยังสู้ไปกับมันไม่มีการที่แบบว่าเข็ด
ไม่เข็ดครับวันนั้นไม่ได้เข็ดนะครับ
เข็ดหมายถึงเข็ดกับรถเก่า
อ๋อเข็ด ไม่เข็ดครับ
แม้เสียงรอบข้างจะบอกเราว่า
พอเหอะ
เออ
แต่เราไม่พอ
รถตู้เอ่ยรถอันนี้เอ่ย
รถเต่าครับ
รถเต่าเอ่ยเออ
มัน มันเป็นเสน่ห์ครับครับผมตอนมันพัง เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะพังตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นมีอารมณ์เสียโอ้หรือว่ามองโลกในแง่ดีตลอดเลยว่าเดี๋ยวมันก็มา
คือ ผมก็พยายามซ่อมครับตอนนั้นก็โทรหาช่างอะไรเงี้ยครับก็ดึงสายดึงมั่วไปหมดครับดึงออกมาเอ๊ะอะไรวะนี่ ใส่กลับไม่ถูกครับ
พูดถึงบรรยากาศงานค่ะพี่จันจิ
เปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนชุดกันใช่ไหมต้องว่าต้องมาเปลี่ยนชุดด้วยใช่ไหม
เออ
อ๋อเอาไปเปลี่ยนที่งานครับก็ทันอยู่ครับ
พี่จันจิก็ได้
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศของแม่แอน
โอ้งานบรรยากาศเอ่องานแต่งของแม่แอนก็ดีมากๆครับมีแบบเราศิลปินมีเอ่อเด็กๆใน ที่เป็นสนิทกันในวงการมากันเยอะมากครับก็แบบมีทั้งผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นงานที่แบบอบอุ่นน่ารักมากครับ
พูดไปอีกงานหนึ่ง
ก็เป็นครั้งที่เขาได้ดอกไม้
นะ
ที่พี่จันจิได้ดอกไม้
ซีนซีนนั้นยังไง
อีกแล้ว
ที่ถ่ายรูป
อ๋อ
แล้ว
รวมแล้วก็ถือดอกไม้อ่ะ
อืม
อ๋อจริงๆครับผมก็น้องก็ได้ดอกไม้ครับแต่ครับ
มันจะมีซีน
แต่น้องไม่ได้ได้โดยตรงอีกคนนึงได้แล้วเขาเอามายัดมือน้อง
ยัดมือน้องเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อกลัวน้องจะเสียตำแหน่งกับการที่มือเหนียวใช่ไหม
อ่า
ใช่
เขาได้ฉายานี้มาตั้งหลายปีแล้ว
ใช่ครับก็เลยก็ต้องตำแหน่งต้องคงอยู่
ไม่มีการแบบถูกปฏิเสธบ้างหรอกแต่ว่าปัดป้องยามาอย่าไปดู
ผมกำลังดูรถอยู่รถจะจะกลับบ้านได้ไหม น้องเขาก็ไปรับดอกไม้ผมก็ไปดูรถต่อ
รับแล้วก็ยืน standby รอเพื่อถ่ายรูปรวมกับแม่แอน
รอว่าเอ๊ะเดี๋ยวจบงานเราต้องกลับบ้านให้ได้นะ
อ่
เออ
ตอนนั้นคนในงานก็แซวกันอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้ยินไหมตอนนั้น
า
ผมเออกำลังซ่อมรถอยู่
มารู้ตอนหลัง
มารู้ตอนหลัง
โอ้คิดว่ามันเป็นอาถรรพ์นะเขาได้หลายเขาปกติบอกว่าสามช่อต้องแต่งแล้วตอนเนี้ย
อาถรรพ์เลยเหรอ
หมายถึงว่าสามช่อต้องได้แต่งแล้วแต่เนี้ย
เออ
มันน่าจะเป็นสิบแล้วมันน่าจะเป็นโหลแล้ว
เขารับได้อีกครับเขาโอเคเขา happy แต่คือมันก็เป็น เป็นแบบกิมมิกอะไรเงี้ยสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับอย่างงานนี้ก็น้องก็ไม่ได้ได้หรอกแต่ว่าคนก็แบบอยากเล่นแกล้งน้อง
แสดงว่าก็เป็น signature ของพี่จันจิแล้วว่าเวลาจะไปงานแต่งไหนต้องมีดอกไม้ติดไม้ติดมือเขาตลอด
ใช่ครับแล้วก็เขาแบบไม่รู้ครับดอกไม้ลอยไปหาเขาตลอด
มีแรงดึงดูดเหรอ
ความสวย
ไม่รู้มันลอยไปหาเขาตลอดครับ
ไม่ต้องการไม่ต้องกระโดดเซตอะไรอย่างงี้ไม่ต้องใช่ไหม
เขาไม่ต้องยืนอย่างนี้ก็เข้าเลย
เออ
ดอกไม้วิ่งเข้าหา
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปแรกๆอ่ะที่พอมันเข้ามือเขาเขาก็มีใจหวั่นมีหวั่นไหวว่า มันต้องแต่งหรือว่าต้องยังไงมาหรือว่ายังไงตอนแรกๆที่เขาได้อ่ะ
อีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้
ก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับก็คือเราเราก็ happy อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็แบบสนุกอะไรเงี้ยน้องก็แบบน้องก็เป็นคนที่แบบไปงานเขาก็อยากให้งานสนุกอะไรเงี้ยน้องเขาก็เต็มที่บางทีบางทีการที่มารับดอกไม้เงี้ยบางคนเขาอายเขาเขินไม่ค่อยออกมากันอะไรเงี้ยแต่น้องก็จะแบบ
อ๋อ ไม่อายเหรอ
entertain
ไม่อายก็ไม่ได้คือไม่ได้ว่าไม่อายแต่คืออยากให้งานสนุกครับ
อ่า
อยากให้อยากให้งานสนุกอะไรเงี้ยอยากให้แบบเออคนเฮฮาสนุกกันอะไรเงี้ย
ไม่งั้นพี่ถามหลังไมค์พอก็ได้มาเขาเก็บไว้นะ
ไม่ เขาก็คงเอาก็รอมันแห้งอะคงจะต้องทิ้งหมดแหละครับพี่คงไม่ได้เก็บไปถึงสุดหรอกครับ
อ๋อ แต่ว่าเก็บ แต่ว่าที่ในไทยก็มีแล้วที่มิวนิกต่างประเทศก็มีคนเอาดอกไม้มาให้พี่จันจิเหมือนกันใช่ไหม
ต่างประเทศเออ
ที่มิวนิก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ครับ
ที่อา
มีคนเดิน
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ไปเที่ยวล่าสุด
มาให้
ใช่ครับ
ตอนนั้นคือเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าพี่จันจิเหมาะกับดอกไม้เขาเลยเอามาให้ประมาณ
signature signature
ไม่ครับเขาเป็นคนไทยที่อยู่ที่มิวนิกครับแล้วเขาเขาขายดอกไม้อยู่เขาก็เลยเอามาให้ครับ
อืม อ๋อเหรอ
ครับ
อ่ะเขาจำนะเขาจำจันจิได้
เขาจำได้
เขาจำได้เขารู้จักน้องเป็นแฟนคลับน้อง
อ่า
อ๋อเหรอ
ครับ
เรามีหึงหึงห่วงไหมคะ
ไม่เขาเป็นผู้หญิงนะจ๊ะที่เอามาให้
อ๋อ ยังไม่รู้ไงพี่
ใช่ใช่ ครับ
คนคนสวยๆต้องเหมาะกับอะไรงามๆใช่ไหมคะดอกไม้อย่างนั้นอืม
ใช่จ้ะ ก็ happy เขาน่ารักมาก
อืมทริปนั้นก็เป็นยังไงคะ happy ดีทริปทริป
ที่หวานไหมคะที่หวาน
ทริปก็ happy มากครับผมก็แบบได้มีโอกาสเดินทางไปกับแม่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้กับคุณแม่ของเรา
ใช่พ่อแม่ของผมครับ
ทางพี่จันจิ แต่ทางพี่จันจิ
แล้วก็เดินจีไปด้วยครับ
อืมทริปนั้นมันเติมพลังให้กับเราอย่างไรบ้าง
ก็ผมเป็นเป็นความฝันผมอยู่แล้วผมอยากไปเที่ยวมันอยากไปทัวร์ไปเที่ยวในที่ที่เราแบบเอ่อที่ที่พ่อผมอยู่หรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ก็เลยมีโอกาสคราวนี้ก็ว่างก็เลยได้ไปครับ
อืมพี่จันจิสร้างตำนานอะไรไหมคะอย่างนั้น
ไม่มีไม่มีตำนานอะไรใช่ครับก็ happy เที่ยวกันด้วยดีครับ
อืมถ้างั้นขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะตอนนี้ที่พี่จันจิได้ตัดพ้อไปว่าเวลามันเวลาจะบอกเองว่าเราเหมาะกับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จะผิดล้อ เขาโพสต์เหมือน
ลงทางเฟซบุ๊ก
คนที่เรานี้ไหมเรื่องนี้ไหม
ตัดพ้อด้วยค่ะ แบบว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมมาให้มันเวลาเป็น
อันนี้
อันนี้
คนตัดสินอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
คนก็เข้าไปให้กำลังใจคน
ใช
อ่า
แบบโยง่มาว่าเกี่ยวกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้แต่ก็ก็เป็นกำลังใจให้น้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออถ้าน้องเขาเครียดนะ
เพราะช่วงนี้เขาโดนแบบนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรา มีใจไหมคะว่า
คอมเมนต์อะไรเงี้ยหรอ
คอมเมนต์โซเชียลอ่ะ
ก็พยายามบอกเขาครับว่าอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยแต่บางทีคอมเมนต์ก็แรงเหลือเกินก็อยากจะบอกคอมเมนต์ด้วยว่าเออบางทีก็เบาๆหน่อย
จริงบอกบอกที่คอมเมนต์มาเนาะ
ขอบคุณ
ใช่ครับเพราะว่าบางทีการคอมเมนต์มัน บางทีมันรุนแรงเนาะหรือว่ามันมันมันควรจะมี limit นิดนึงครับการที่เราคอมเมนต์ใคร
ค่ะจริง
เราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาคอมเมนต์เราแรงๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอมเมนต์คนอื่นน่ารักน่ารักด้วย
อ่า
ที่จริงเขามีมาหน่อยจากเราเองมาเอาแบบว่าเออเจออีกแล้วนะ
เขาเจอประจำอะครับเขาก็เขาก็คงมีการตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ
โดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นไหมคะว่าเขาอาจจะเครียดเรื่องงานหรือว่าเครียดเรื่องอะไรต่างๆ
เขาทำงานเยอะมากเลยครับเขาก็ตอนนี้เขามีแบรนด์ของเขาด้วยครับแบรนด์
อ่า
เอ่อเสื้อของเขาแบรนด์กระเป๋าอะไรเงี้ยเขาก็คงอาจจะเอ่องานเยอะครับแล้วก็อาจจะเครียดด้วย
สิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจกลับมาได้เนาะ
กำลังใจก็คือไปซื้อกระเป๋าเขาแล้วก็ไปอุดหนุนเสื้อเขาอ่ะเอออันนี้จะดีมาก
เราไป support ทางเขา
ใช่
แล้วสิ่งที่เรามอบให้พี่จันจิล่ะคะทำให้เขาแบบยิ้มได้คืออะไร
ก็จริงๆน้องเป็นคนสบายๆง่ายๆครับก็แบบเราไปเที่ยวกันแบบหรือไปดูหนังอะไรเงี้ยก็ happy แล้วครับ
อืมเขาเป็นคนที่ซีเรียสกับสิ่งเหล่านี้นานแค่ไหนคะพี่โอ
ซีเรียสกับพวกคอมเมนต์เหรอ
กับเรื่องคอมเมนต์อะไรแบบนี้
ผมว่านานแล้วล่ะครับเพราะว่ามันก็ก็มีคนที่แบบว่าคอยคอมเมนต์แบบในเชิงลบอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับโพสต์ล่าสุดพี่โอได้เห็นไหมคะ ที่พี่ที่ที่ที่จะติดโพสต์ล่าสุดเนี่ยค่ะ
อันไหนนะจ๊ะ
ได้มีการพูดถึงเขาไหมได้เห็นไหม
อืมใช่
อ๋อครับก็อาจจะผมว่าก็อาจจะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผมก็ได้แต่เป็นเรื่องอื่นก็ได้
แต่มันก็มีแบบว่าหลายๆคนชมว่าก่อนหน้านี้เขาจะเจอเขาโดนดราม่าหนักมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับคนมาชมเขาว่าเออเหมาะสม แบบว่าคู่ควรแล้วอะไรอย่างนี้เออ
เขามาการันตีให้ คุณค่าที่คุณคู่ควร
อ๋อครับ
เออ
ครับผม ก็ก็ก็อย่างที่โอบอกครับน้องก็น้องก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ก็ก็แบบงานเขาก็เยอะด้วยช่วงนี้เขาก็ทำหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออการที่มันมีคอมเมนต์แรงๆบางทีเขาก็อาจจะแบบเอาเก็บไปคิดมากได้
มาที่คอมเมนต์สนุกปากแบบนี้พี่จันจิคิดว่าอยากจะใช้ กฎหมายในตัดสิน
น้องก็คงไม่ถึงยังไม่ถึงจุดนั้นหรอกมั้งครับแต่ว่าก็โอก็แค่ถ้าโอเป็น ในฐานะที่ที่ผมแบบเป็นห่วงน้องเขาน้องก็อยากจะบอกให้แบบเออถ้าแบบใครที่คอมเมนต์ก็อยากให้แบบ มี limit นิดนึงหรือว่าแบบเรียกว่าอะไรอะครับคิดถึงใจเขาใจเราบ้าง
เขาเคยร้องให้เรา
เขาเครียดนะครับเขาก็มีเศร้าจริงๆแหละ
อืม ประมาณนี้โอเคครับขอบคุณค่ะ
จ้ะฝากไว้ด้วยนะครับฟู้ดทรัครักหมูเด้งอ่ะ
เฮ้ย นี่แหละอะไรจะถามเลย
วัน วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนี้ครับจะเข้าโรงแล้วฮะก็ฝากคนไทยอย่าลืมอุดหนุนหนังไทยกันเยอะครับช่วงนี้ครับหนังไทยเข้าเยอะเลยโดยเฉพาะฟู้ดทรัครักหมูเด้งนะจ๊ะ
เป็นหนังครอบครัวเหรอ
วันนี้พามาด้วยค่ะ
อันนี้หมูเด้ง
อันนี้ไม่ใช่
อ้าวหมูเด้งเหรอจ๊ะ
ไม่จนนะไม่โอ้ถามจริงเราได้ค่าตัวไหมหรือว่าเราเล่นเพราะหลายคนรู้สึกว่า
เออ
พอแซวไง
ตั้งแต่เขาดิวเรามาจนเขาหลอกเราขายเสื้อตอนทุกวันนี้เราเป็นพระเอกของเขาแล้วเราได้ค่าตัวไหมหรือว่ายังไงพูด
อืม
เอาเอาว่าเขาจ่ายจนผมต้องผมทำให้เขาทุกอย่างเอางี้ดี
เลย
โอ้
กว่า
จริงเหรอ
ย
ใช่
จ่ายกว่าปกติเหรอ
ที่สุดก็คือคือเลี้ยงดูทุกอย่างพาไปกินข้าวทุกอย่างอะคือผู้กำกับผมแน่นอนจริงๆ
อืม
โอ้ย
แต่จากในมุมที่นำเสนอคือพาเราไปตากฝนตากแดดนู่นนี่นั่น
อ่ะอันนั้นตอนถ่าย
อ่า
ตอนถ่ายมันเลี่ยงไม่ได้ฮะ
อ่า
ครับไหว้ก็แล้วปักธูปก็แล้วแต่ฝนก็ยังมา
จริงๆผู้จัดการไอ้ผู้กำกับเขาดูแลเราดีไหม
เออ
ดีมากครับผู้กำกับแบบเอ่อตั้งใจมากก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยฮะต้องไปให้กำลังใจทีมงานฟู้ดทรัครักหมูเด้งนะล่ะจ๊ะ
เออ
ยี่สิบแปดสิงหานะจ๊ะ
เออ อืมเขาให้มาแล้วเขาจะเอากลับไหมล่ะเขาจะหลอกอะไรไหมล่ะ
เออคือเขาเอาไปเยอะแล้วด้วยแหละ
ต้องต้องเคลียร์ตรงนี้บัญชีทรัพย์สินได้อะไรอย่างมันคือยังไง
ก็คือคือคือที่ผ่านมาอย่างเก้าอี้นวดหรือว่าไอ้ตุ๊กตาที่บ้านอะไรเงี้ยบางตัวก็ได้ฟรีแต่มาขายเพื่อนแสนกว่าอะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่ว่าพอมาเป็นผู้กำกับเขาก็ให้คืนเพื่อนเขา
แต่ว่าเขาบวกล่วงหน้าก่อนพี่เขาบอก
เขาได้เอาไปแล้วเขาก็เลยเอามาจ่ายตอนนี้
อ่า อ่ามันก็เลย
มันคืนทุนยังคะ
ก็ยังไม่ค่อยคืนเลย
เออ
ให้กำลังใจเขาเลยเขาค่อนข้างเครียดมากเพราะฝนตกมันต้องยกกองมีค่าใช้จ่ายแล้วการนางเอกก็ถูก
ให้กำลังใจตลอดแล้วก็แบบคอยบอกเขาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันก็เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับก็แล้วก็อีกอย่างมันเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยที่เขาแบบเต็มตัวเลยนอกจากแดงพระโขนงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองเขาก็ ก็อยู่ให้กำลังใจเขาตลอดครับไม่ว่าจะมีอะไรก็ก็จะช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย
จริงๆก็กดดันมาเพราะว่าเขาคาดหวังว่าโค้มามันเป็นพระเอกพันล้านมาก่อนมันจะต้องมาช่วยหมูเด้งเขา
ผมผมเชื่อเหลือเกินว่าหนังเรื่องนี้มันมี มีพลังงานที่ดีมากๆครับแล้วก็เป็นการแบบรวมตัวคนที่แบบรักหนังอะไรเงี้ยแล้วก็แจ็คก็เป็นคนที่รักหนังมากๆอยากทำหนังดีๆออกมาก็ผมว่าเรื่องนี้น่าจะถูกใจคนไทยแล้วก็อยากให้คนไปสนับสนุนกันเยอะๆครับ
อ่าในที่แบบนี้เรื่องหนังที่ครบรอบพี่โชว์เนี่ย
จ้ะ
ปีนี้ครบรอบสิบห้าปีผ่าน
การนานแล้วเหมือนกัน จ้ะ
แต่หน้าไม่เปลี่ยนเลยนะ
เป็นไงบ้างมันมันความทรงจำของเราเป็นยังไงบ้างกับพี่โชว์
โอ้โหกับพี่โชนก็ปีนี้ก็สิบห้าปีแล้วครับก็พูดไปก็ไวเหมือนกันครับก็ ก็รู้สึกก็ยังเป็นหนังที่แบบ มีแฟนคลับคิดถึงโออยู่ตลอดเลยครับโอไปไหนก็ยังมีคนเรียกโอพี่โชนยังแบบหนูเป็นน้องน้ำนะน้องน้ำไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันมีน้องน้ำเกิดทุกรุ่นเลยป่ะเกิดทุกเจน
มีน้องน้ำเกิดทุกเจนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเรา
เออ
happy ครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ได้ได้เล่นเรื่องเนี้ย
เออมันเป็นยังไงบ้างแต่ผมบอกว่าแม้วันนี้ให้โอกลับไปใส่ชุดพี่โชว์โอก็ยังใส่ได้พี่โชว์เล่นบาสได้ไหม
ได้ครับผมผมยินดีครับ ผมไม่เกี่ยงงานอยู่แล้ว
คิดว่าหน้า ไม่คิดว่าหน้าเขาคนบอกว่าหน้าเรายังเหมือนเดิมบาสไหว
ก็อาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ซิ่วมาก็อาจจะได้
เออซ้ำชั้น
ก็ยังได้อยู่
นั้นเหรอ
ขึ้นไปเรียนมัธยม
เหรอ
ขึ้น
อะไรอย่างนี้
เลยนะ
ซ้ำชั้นอย่างนี้เนาะ
เออ ใช่ครับผม
จริงๆมันได้อะไรกับเราบ้างกับพี่โชว์
โอ้โหได้ให้เยอะมากครับอย่างเรื่องสิ่งเล็กก็จริงๆอีกหลายเรื่องนะครับแต่สิ่งเล็กก็เป็นเรื่องนึงที่แบบ
ค่ะ
เอ่อมีชื่อเสียงไปหลายประเทศมากๆอย่าง
ไม่เบิกเบิกทางให้เป็นหมูจีนเลย
ใช่อย่างที่ไต้หวันก็มีมีได้ทำรีเมคด้วยครับแล้วก็เอ่อ ใช่ครับก็ยังเป็นหนังที่ทุกคนยังดูถึงทุกวันนี้แล้วก็ยังแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยครับก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ
แสดงว่าถ้าโอ้กลับไปคุยกับอาจารย์ชุดนักเรียนตอนนั้นจะยังได้
ตอนนี้เหรอฮะ
เออตอนนี้ไปใส่ตอนนั้นน่ะ
ได้สิจ๊ะ
เพราะว่าหน้าเรายังเป็นเหมือนเดิมสตาร์ทเลย
แต่ก็เป็นเด็กซิ่วนิดนึง
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ